สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ข้อที่ 1.14 นะครับ น้ำหวานนะครับ มีลูกปัดสีฟ้านะครับ 144 เมตรนะครับ ลูกปัดสีเหลือง 168 เมตร และลูกปัดสีขาวนะครับ 96 เมตรนะครับนำมาร้อยสร้อยข้อมือ โดยให้สร้อยข้อมือแต่ละเส้นมีจำนวนลูกปัดเท่ากันนะครับ สีเดียวกันด้วย และไม่มีลูกปัดเหลืออยู่นะครับ และไม่ให้ลูกปัดเหลือนะครับ สร้อยข้อมือแต่ละเส้นครับ มีลูกปัดมากที่สุดกี่เม็ดนะครับ ข้อนี้นะครับ ทำไงครับ ก็เขาบอกว่าร้อยปัดลูกปัดก็จะมี 144 168 แล้วก็ 96 เม็ดครับ สีละ 3 สีนะครับ โดยให้ข้อมือแต่ละเส้นนะครับ มีลูกปัดเท่าๆกันนะครับ นำมาร้อยครับนำมาร้อยนะครับ โดยให้ลูกปัดเท่าๆกันนะครับ เป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ และไม่มีลูกปัดเหลือนะครับ นำลูกปัดมาร้อยเป็นสร้อยข้อมือนะครับ แสดงว่าข้อนี้ทำไงครับ เขาเอาลูกปัดมาร้อยสร้อยข้อมือนะเอาลูกปัดแต่ละสีนะครับ มาร้อยสร้อยข้อมือนะครับ และให้มีจำนวนลูกปัดเท่าๆกันด้วยนะครับ มันคือการอะไรครับ มันคือการแบ่งลูกปัดไปร้อยใช่ไหมครับ แบ่งลูกปัด ไปร้อยเป็นสร้อยนั่นเองใช่ไหมครับ เป็นสร้อยและทำไมด้วยกันนะครับ เท่าเท่ากันนะครับ มันคือการอะไรครับ มันคือการหารใช่ไหมครับ มันคือการหารทีนี้น้องๆเดาได้ยังครับพอมันคือการหารแล้วมันคืออะไรครับ มันคือให้หาหอรอมอนั่นเองนะครับ ซึ่ง โจทย์ก็บอกอยู่ว่านะครับ แต่ละสีนะครับ สีเดียวกันนะครับ แต่ละสีนะครับ เป็นสีแต่ละเส้นเป็นสีเดียวกันนะครับ และ เท่าเท่ากันด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้มีลูกปัด3สีใช่ไหมครับลูกปัดสีฟ้านะครับ144 เมตรนะครับ ลูกปัดสีเหลืองนะครับ168 แล้วก็ลูกปัดสีขาวใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ96 เมตรนั่นเองนะครับนำมาหาหอรมอเลยนั่นเองนะครับ หาหอรมอ ก็ทำไมครับแยกตัวประกอบ อันนี้เราจะเน้นไปที่อะไรครับเขาบอกว่าลูกปัดมากที่สุดกี่เมตรนะครับ ลูกปัดแต่ละเส้นนะครับ ลูกปัดแต่ละเส้น เพราะฉะนั้นเราจะเน้นที่อะไรครับ เราจะเน้นที่จำนวนลูกปัดนะครับ หน่วยเป็นเม็ดนั่นเองนะครับ เราจะเน้นที่จำนวนลูกปัดนะครับหน่วยเป็นเม็ดนะครับทีนี้144แยกตัวประกอบได้ไงครับ144แยกตัวประกอบได้เป็น12คูณ12นั่นเองนะครับ12เกิดจาก2คูณ2คูณ3นั่นเองนะครับแล้วก็คูณ2คูณ2คูณ3นะครับใครไม่ทันนะครับดูนะครับอันนี้2คูณ2คูณ3ได้12ใช่ไหมครับ2คูณ2คูณ3ได้12นะครับ12คูณ12ได้144นั่นเองนะครับ168นะครับ168มันเกิดจาก12คูณ13ครับได้168เพราะฉะนั้นนะครับ12คือ2คูณ2คูณ3นั่นเองนะครับแล้วก็คูณด้วยอะไรนั่นเองครับ13ครับ13เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวใครไม่ทันนะครับก็เขียนไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็96ครับเกิดจาก12คูณอะไรนั่นเอง12คูณ8นะครับ12เกิดจาก2คูณ2คูณ3นั่นเองนะครับ8เกิดจาก2คูณ2คูณ2นั่นเองนะครับ ได้ตรงนี้แล้วทำไงต่อครับก็หาหอรมอเลยครับหอรมอคือนี่ครับ ที่ซ้ำกัน3ตัวใช่ไหมครับ2คูณ2คูณ3นั่นเองนะครับที่เหลือมีซ้ำอีกไหมครับ ไม่มีแล้วครับเพราะดูครับ13นะครับไม่เข้าคู่กับใครเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่เข้าคู่กับใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เหลือนะครับไม่เอาแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นหอรมอจึงได้เท่าไหร่ครับ2คูณ2เป็น4 4คูณ3ได้12นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วครับหน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็น เม็ดนั่นเองนะครับ อ๋อไม่ใช่ผิดแล้วครับ ผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ168 12มันเกิดจาก12คูณ14นะครับขอโทษนะครับ12คูณ14นะครับ12คูณ13มันได้เท่าไหร่156 326 313นะครับ12นะครับได้156นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่นั่นเองนะครับ168นะครับมันเกิดจาก12คูณด้วย14นั่นเองนะครับ428 414นะครับ12เห็นไหมครับได้168นะครับ เกิดจาก12คูณ14นะครับ เอาใหม่นะครับขอแก้ใหม่ครับ เกิดจาก12คูณ14นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ตรงไหนแก้ตรงนี้แก้ด้วยนะครับ14เกิดจากอะไรครับ14เกิดจาก2คูณ7นั่นเองนะครับอ่ะหาหอรมอใหม่นะครับขอโทษทีนะครับหอรมอใหม่ก็คือ มีนี้นะครับที่เห็นเลยมีนี้มีนี้แล้วมีอะไรอีกครับมีนี่นั่นเองนะครับ มีนี่มี4ตัวนะครับที่ซ้ำกัน4ตัวที่เหลือไม่ซ้ำแล้วไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นหอรมอจึงเท่ากับ2คูณ2คูณ2นั่นเองนะครับแล้วก็คูณอะไรครับ3มี2 3ตัวนะครับแล้วก็มี3 3 1ตัวนั่นเองนะครับ2คูณ2คูณ2ได้8 8คูณ3ได้24นั่นเองนะครับหน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นเม็ดนั่นเองนะครับได้โจทย์ถามพอดีเลยนะครับใช่นั่นเองนะครับแสดงว่าสร้อยข้อมือแต่ละเส้นนะครับมีลูกปัดมากที่สุดคือเท่าไหร่ครับ24 เม็ดนั่นเองนะครับนำมาร้อยนะครับ นำลูกปัด24 เม็ดนะครับมาร้อยเป็นลูกปัดแต่ละเส้นนะครับก็จะได้ลูกปัดนะครับ หมดพอดีนะครับครบทุกสีนะครับแล้วก็จำนวนลูกปัดก็จะเป็นเท่าๆกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นสีเดียวกันนะครับ สรุปข้อนี้ตอบ24 เม็ดนะครับเป็นคำตอบครับ